เอาแม่ยัด
โอ้ยจังไดจังหวานดีใจว่าสันเนาะ
อืม
เขายาวตับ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 ไปเด็กน้อยไม่เกี้ยเราไปลงมาแล้ว
อืม
เลยตกลงสิแต่งงานกันแหม่โอ้ย
โอ้
เอา
ตื่นขึ้นมายิ้มซึ้ง
เอาครับแม่หวัดดีครับแม่หวัดดีครับอืม
สวัสดีจ้า
ครับผม
โอ้ยเป็นยังไงเนาะแม่คือยังว่าฝันดกฝันดีก็รอกกระเดียแท้
โอ้ยฝันอยู่ดีเจ้าฝันอยู่ฝันกินอีกแล้วไหมเนาะ
เอ อบาทนี่ฝันอยู่ฝันกินแล้วบาทนี่
อ่า
ป่าได้เป็นผัวแล้วไหมเนาะ
โอ้โหจนได้เป็นผัวเลย
ตกลงเอากันกับเขาเนี่ยสิแต่งกันแล้วไหมเนาะกับ
ปาดตัว
ป่ากันผัว
ฝันเห็นผู้บ่าวสบายแม่
ฝันเห็นผู้บ่าวผู้บ่าวมามัก
โอ
ปาดโท
้
ฝันผู้บ่าวเลยว่าอั่นโอ้ยอย่ากอดเด้พนันให้ฝันน่ะ
เออ
ปาดโทปาดโท
เอากอดก็กอดเจ้าพนักกับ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 ว่าขืนเขา
เออปล่อยให้เขากอดเฉยเลย
ให้เขากอดใช่วันนี้แม่
เออ
ว้าตัว
เอาจะกอดจะกอดบ่ขัดขืนดอกเตี้ย
เอออย่ากอดก็กอดว่าขัดขืนเขาบัดนี้แต่ว่าบัดนี้มันมันกอดมันเอาเฮาเกี้ยแหม่เกี้ยกันแหม่ปั่นเด็กน้อยไหม
เอ อ
โอ
เกี้ย้เกี้ยกอดข้อเขาไปเซยในฝันแหม่โอ้ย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 
โอ
อืม้อืมอืม
ไปน้ำเขาอ่อนต้อนเลย
ไปน้ำเขาอ่อนต้อนพี่น้ำมันใจง่ายคักแท้นอนบัดนี้เนอน
เออ
โอ้โห
เนาะ
โอ้โห
เออ
เออ
ผู้บ่าวทางไหนล่ะแม่มันในความฝันน่ะ
ผู้บ่าวอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ
โอ
ความหมาย
เออ้บาทนี่อืม
บาดนี้
เออ
เอานะเออปาดโทปาดโท
เออ
เออผู้บ่าวใกล้ๆฮะ
มาผู้เดียวคือสองคนล่ะแม่ผู้บ่าว เขามาผู้เดียวคือสองคนล่ะแม่
มาผู้เดียวพอเอ้ยงวดนี้ชั่ว
โอ้อืม
ชั่วเลย
บ่บ่บ่คือว่างวดตำรวจงวดว่าตำรวจว่างหันคันแม่นตีตำรวจนี่โอ้ยชั่วเนาะ
เออ
ตำรวจมานํกันกับเมียมาขี่รถอันขี่รถอันไถหน้ารถเก่าแรงแหมพอพอประตันไปเอาไปเอาอันปีเกิดเพิ่นปุ่นมันปันออกปุ่นเนาะ
เออ เออ
ก็ตามมันเถอะโอ้ยคันแม่นตีคันแม่นตีรถอันผัวก็เป็นตำรวจเมียก็เป็นตำรวจผู้ผัวเป็นผู้ขับ ผู้เมียเป็นผู้ใช้ขี่ขี่รถรถรถเก่าแรงนี่แหมพ่อ
อ่ะ
เออ
โอ้ยหามเงินมึงมาออกพี่ที่ก็ซ้ำมันเถอะเอาไหมเถอะเนาะ
เออ
อืม
เออ
อืม
เออ เขาเกิดเขาเกิดศูนย์สองไหมพ่อ
โอ้ตำอันผู้นี้บอกเนี่ย
เออ ผู้บ่าวนี่ละผู้ผู้แฟนนี่ละ
โอ้ย
อ่า
ผู้บ่าวซ้ำน้อยตัวเนี่ย
เกิดศูนย์สอง
ฝันจนไม่อยากตื่นหุ่นแมันบ่แม่เว้าอยู่เดี๋ยวนี้
โอ้ยนอนรับไปก็ยังเพ้อนะ
โอ้ใจมันตื่นให้หยังเด้อเตี้ย
เออละเมอหาเป็นบ้าป่วงนี่แล้ว
เออ โอ้
เออ
โอ้โธพี่น้องเอ้ยเอาเนาะอันนี้ก็เป็นแนวทางของแม่หยัดเนาะ
ครับผม
จ้าจ้า
อ่าแม่หยัด
โอ้ยจังไดจังหวานดีใจว่าสันเนาะ
อืม
เขายาวตับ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 ไปเด็กน้อยไม่เกี้ยเราไปลงมาแล้วเลยตกลงสิแต่งงานกันแหม่โอ้ย
อืม โอ้ โอ้โถโถพี่น้องเอ้ย
อืมพี่น้องเอ้ยฝันอยู่ฝันกินอีกแล้วเรื่องวัดนี้
เออ อ่าฝันลักษณะนี้เรียกเขาแท้แมันบ่แม่
ก็ว่าจังสั่นละบัดนี้บัดนี้บ่บ่บ่ออกกัน คือว่าหันหรอกว่าหันมันเอาเก่งเนาะ
ฮะ
วันนี้มามักเนาะมามักได้ ว่าสิเอากันเนาะวันนี้เนาะ
โอ
ฉันก็มั้กเอาคือกัน
เออต่างคนต่างมัก
ทุกคนคือกัน เออ เกิดศูนย์สองได้หกสิบหก
โอ้
ได้หกสิบหกปีแล้วก็มันออกใส่กันกับหกสองแล้วงวดนี้พ่อแต่ว่าฉันนอนคิดอยู่เอามันก็ไปทุ่มเลขดังเขาเถอะเนาะ
โอ้หกสองสองอิหยังจังซี่บ่แม่หรือว่าหกสองหก
สองหกสองว่าสัน
สองหกสอง
เออเสี้ยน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 ว่าแล้วหกสองหกสองออกว่าไรว่าสันเสี้ยนว่า
โอ้
โอ้เส้นต่างๆว่า
ปรึกปรึกษากันกับเสี้ยนเสี้ยนเสี้ยนเขาเจ้าเฮ็ดเลขเนาะ
อืม
เออโอ้
เอามันบ่ค่าหยังดอกแม่เอ้ยครับมันสิออก
บาด
เออ
บาดนี้ก็เลยว่าสิลงอันนี้ล่ะหรือสิลงอันพศเกิดกับปีเกิดปานนี้ล่ะอันนี้
โอ้อืมเพิ่นเกิดพศหยังก่อนแม่
แต่ว่าเอามาเสียง ฮะ
เพิ่นเกิดพศหยังก่อน
เกิดพศศูนย์สอง
เอาศูนย์สอง
อ้าวครับผม
มาได้หกสิบหกปี
โอ้เอามีหกหกกับ
หกกับสองมันเคยออกใส่กัน <laughs> นี่ใจฝัน
ไอ้
เออ
มาเอามาเสียงอันเอามาเสียงสาธุเด้อก็เลขสิออกตัวนี้อีดี
อืม
ให้ฝันเห็นผู้เพิ่นนั่นอันเฮ็ดเลขให้ผู้นั่นฝันเห็นเล่ามาเนาะ
โอ
อื้ ม
ตัวเราตัวนี้วะ
ครับ
อืม
อืมว่าชั่วแล้วมันบ่แม่บัดนี้
จ้าจ้าจ้าเพื่อเพื่อตึกสามพุ่นละแตกสามพุ่นละกว่านี้
โอ้โธ่
อื
อืม
ม
แตกได้สามตัวเลยงวดนี้วะติ
จ้าบ่บ่บ่เสียงเสียงก็เลยเสียงเล่าเล่าเว้ากับเล่าแล้วก็เลยเสียงไปพอ
อืม
อ่า
บัดนี้เลยว่าเอ้าคันสิออกตัวนี้อีหลีให้ฝันเห็นผู้อันเล่านี่มาดูดูฝันเห็นเรามาหาเนาะ
เออ
โอ
โอ้้
คืองวดนั้นคืองวดนั้นห้าสามศูนย์ล่ะก็ฝันเห็นเรามาหา เอ้าแสดงว่าเข้าหรือตัวนี้ว่าสนอกว่า
เออื
อ ม
อืม
อืมโอ้
โอ้เขาตัวเดี๋ยวนี้สิแจ้งฮอดงานกันเนาะ
โอ้สิได้ฮอดแต่งงานกัน
อ้าวโธ่
เออ
สามตัวนี่แม่นตัวไหนแม่
เอาสองหกสองว่าสั่น
อืม
สองหกสอง
เออเสี้ยนเสี้ยนว่าหกสองออก ออกก็ได้ว่าสั่นเสี้ยนว่า
อ่า
บัดก็เลยมาเล่าก็เลยว่า ตัวนี้ก็เลยเอาเสียงร่องเมืองนะ
ครับ
อืม
ก็เลยอธิษฐานว่าเอาคันสิออกตัวนี้อีหลีให้ฝันเห็นผู้เล่าอันนั่นให้มึงด้วยผู้เล่าเก่งเลยให้มึงดูสันว่า
ครับ
อืม
ฝันว่าเล่ามาหาเนาะ
โอ้
งวดนี้ฝันได้ฮอดลูกน้อยเนาะงวดนี้เนาะ
โอ้โธ
เออ
ได้ลูกน้อยผู้ชายไปตาฮักตาฮักคุณแม่
มันแล้ว
โอ
เออ
้
ได้ลูกเว้ย
โอ้ฝันดีทุกวันนี่ฝันดีฝันดี
อ่ะ อืม
ฝันดี
อ่า
ปัดโอ้ฟันว่าได้ลูกน้อยได้งวดนี่
น่ะฝันว่าได้ลูกน้อยเลยไหม
ที่แน่ๆแม่แม่เสียงเลขสองหกสองกับศูนย์สองบ่
อืม
บ่เที่ยงสองหกสองตัวเดียว
ตัวเดียวเลย
จ้ะ
โอ้
โอ้
ฝันฝันดีอยู่ว่าฝันดีอยู่
อืม
ก็เลยว่าอธิษฐานว่าสาธุเด้อว่าท่านวันผู้ผู้เล่าว่าอั่นถึงตะกี้แม่ว่าหกสองมันมาล่ะ
อืม ครับ
เออ
มาในเราเลยว่าอั่นสองตัวนี้ตัวนั้นตัวนี้เพิ่นเพิ่นเก่งเลขนะ
อืม
เสี้ยนเก่งเลขนะเพิ่นเราเลยว่ามันดับว่าซั่นถ้าออกได้ก็คือออกสองหกว่าซั่น
โอ
โอ้้
บาดนี้คันตีมันกับตัวนี้ตัวนั้นเพิ่นนึงไล่ให้เบิ่งดอกว่าหัดเฮ็ดตั้งแต่เมื่อวานเมื่อก่อนหัดหัดเฮ็ดเลข
อ่าอ่า
อืม
เบิด
โอ้
หัดจริงเลขน้ำเรา
อืม
อ่า
มันออกได้ก็เป็นสองหกเป็นว่าแม่เป็นว่า
จ้าของของเราว่าหันว่าหันมันบ่เข้าว่าหันนั่น
อ่า
มันเข้ามันศูนย์เก้ากับศูนย์ศูนย์เนาะมันบ่เข้า
โอ
อืม
้
บัดนี้เราเฮ็ดให้เบิ่งเงินย้อนหลังโอ้ยถือมาเป็นสิบกว่างวดแหม
โอ
โอ้้
งวดนี้มีสองหากับสองหกเท่านั้นสิออกได้ว่าซั่น
อืม
เสี้ยนเพิ่นว่าว่า
อ่าอ่าอ่าเป็นไปได้คือสองหาสองหก
อืม
จ้า
อ่า
บัดนี้ก็เลยก็เลยเอาไปเสี่ยงบ้างเสี่ยงลองมึงกันได้ว่ามันสิแม่นอีหลีติว่าซั่น
น่ะ
สาธุเด้อก็สิออกตัวนี้อีหลีก็ให้ได้ฝันผู้เล่านั่นมึงดูซั่นฝันเห็นเล่าเนาะ
โอ
อื้ ม
คืองวด50
ห้าศูนย์สาม
คือ 530น่ะก็ฝันเห็นเล่า
โอ้สามตัวแตกเด้อ
มันออก 305
เออโอ้สามตัวแตกตัวงวดอะไรก็ได้
เอองวดเอองวดนั้นสามตัวแตกอืมอืม
จ้า จ้า
อืม
โอ้ยงวดว่าหันการเลขเลขเลขเก่งงวดนี้อันได้อันได้สี่หกศูนย์เด้ว่าหันได้สองเก้าหนึ่งเนาะเลขเก่งเลขเก่งเลขเก่งแม่ยัดนะ
อ่า
เออ
เลขสูตรของแม่ยัดงวดนี้ได้
ครับ
ได้สี่หกศูนย์งวดว่าหันได้สองเก้าหนึ่ง
โอ้ เออ
แต่ว่าเลขเขาตีค่ะแม่นตีตัวพุ่นจังโอ้ยเสียดายอยู่
อืม
อืม
ไปตีเอาอายุเขาซะ
อืม
ตีเอาอายุต่อ
อืม
แต่ว่าพอเซียนได้อยู่ได้ว่าหันนั่นพ่อไหว
เออ
อืม
พอเซียนได้พอเซียนได้สี่สี่แปด
อ่ะ
เพิ่นได้อยู่ได้หมื่นกว่าบาทอยู่เพิ่นได้สี่สี่แปด
สามตัวหน้าสามตัวท้ายบ่แม่
สามตัวท้ายน่ะเพิ่นได้อยู่
อ่า
อืม
โอ้
โอ้ลอตเตอรี่เพิ่นน่ะ
อันโตโตโตเพิ่นบ่มาจังว่าข่อยบ่เอาว่าซั่นแม่นแม่นนั่นนั่นยังว่าบ่อยากให้ว่าซั่นมันคันข่อยว่ามันบ่ออกมันบ่ออกดอกยายว่าซั่น
โอ
อื้ ม
อืม ครับผม
เพิ่นว่าอั่น
อืม
พ่อไหวสิเอาน้ำเอาน้ำก็บ่เอาดอก เพราะว่ามันหูจักว่ามันบ่ออกแล้วว่าซั่นมันว่า
โอ้
อืม
โซกันอยู่เมื่อวานเมื่อก่อนนั่นนะ
ครับเอาแห่งแห่งว่าตัวที่แม่เสี่ยงความฝันนี่คือสองหกสองนี่บ่แม่
จ้า
อืม
หกสองหก
โอ้
โอ้
เอาหกสองหกดิ
อ้อ
อืม
ว่ามัน โอ้ เขียนผิดละบาดนี่เอาหกสองหก
อ่า เอาสามประตูด้วยนะพี่น้องไปกลับได้
อืม
เอาไปกลับได้วิ่งตัวเดียวคุณลำว่ายาก
อ่า
อืม
อ่า อืม
แม่นบ่แม่เว่าผิดบ่
โอ้ ฝันดีคักได้ไปมาแม่ฝันเป็นผู้บ่าวมาหาสิ
โอ้ยฝันดีฝันดีโอ้ยแต่เก่ากะว่าแม่นนั่นอันนั้นอยู่แล้วฝันว่าได้ลูกน้อยผู้ชายพวกปิดตาหักก็อย่างนี้เนาะ
เออ
เออ
ฝันได้ฮอดลูกน้องงอดนี่เนาะ
โอ้ฝันได้ลูกเลยงวดนี้
โอ้ฝันจนว่าอยากลุกผู้ใดว่าตีแม่
อืม
ฝันจนมาลูกนอนรับไปก็ยังเพ้อพุ่นละเนาะ
โอ้โถโถ
โอ้ว่าจังไดก่อนแม่นอนรับไปกันได้ก่อน
นอนหลับไปก็ยังเพ้อละเมอหาเป็นบาปวงพุ่นละเนาะ
ปาดโถพี่น้องเอ้ย
นอนว่ามันเป็นห่วงหาเขาหลายแท้แท้คิดเห็นได้จนว่าฟันเฮ้ยพุ่นละเนาะ
โอ้
ปาดโถเอาฝันฝันเห็นผู้บ่าวมามักเนาะแม่เนาะ
โอ้ยดีจนเราได้ยินแต่ว่าฝันว่าอำเด้อบัดนี้บ่อำเด้อพ่อไอ้บ่ได้อำหัวนั่นเด้อ
เออเออ เอออย่าอำแม่มันเขาที่ออกสามตัว
เออ อ่า
อืม
เออเออบ่อำเด้อหัวนี่ว่าว่าว่าเบิดเลย
โอ้โถ เอาเอาเปิดอกเว้าพี่น้อง
อ่า
อ่า
เปิดอูเป้าเลยบ่อำเด้อหัวนี่เด้อ
เออ อืมเดี๋ยวบ่ได้บ่
เอง
อืม
คือมีแนวมาบีบคั้นเริ่มมีรักแสนหนักใจพุ่นล่ะนะ
โอ
อ่า
้
โอ
ฮ้อน้บ่ปานมีไฟมาแผดเผาให้เฮากลุ่มพุ่นน่ะ
ปาดโทษปาดโทษเออ
อยากมักมวนเด้อนี่เด้อ
โอ้หมอลำเก่าอ่ะติแม่
ไว้นางเอกพุ่นน่ะอย่างดีพุ่นละเนาะ
โอ้โถแต่พอเสียงมวนตัวนี่
โอ้ นางเอกเก่าเลยเนี่ย เออ
เออนางเอกเก่าพุ่นละอดีตนางเอกหมอลำนะคะ
โอ
โอ้โถโถโถ้
เออ
โอ้โถโถโถ
เออ
ลองจักหน่อยอยุตินางเอกหมอลำเก่าพุ่นเด้อนี่เด้อ
โอ
เออ้
อีกประจำเพชรทองคำพุ่นละเนาะ
อ่า
เออครับผม
เอาที่แน่ๆแม่มั่นใจมาก ๆ เลยสามตัวนี้เนาะ
อืม
จ้าจ้าจ้า
ครับอืม
อืม
ไอ้ตัวลูกก็ฝันว่าได้ลูกแต่เก่าขันฝันแต่ที่มันว่ามันมันถือเบิดดะ
โอ
อ้
ครับผมอืม
ื ม เอา
อืม
เอาตามนั้นนะแม่เนาะ
ฝันว่าได้ลูก
อืม
อ๋อฝันว่าได้ลูกไส้ว่านี่แม่โอ้ย
ครับผม
เออ
เป็นตาหักดอก
เอาย้ำอีกแน่แม่คงเออนั่งอีกได้ไหมอ่ะท้ายคลิป
ถ่ายคลิปบ่จ้า
เออ
เออ
ย่ำวางไหนล่ะ
เอาตัวเลขนี่ละแม่
โอ้หกสองหก
โอ้
ตัวเดียวเลยบ่แม่
จ้า
โอ
อื้
ตัวเดียว
ม
อยากได้ตัวจะเปลียงเงินตัว
เลยครับ เออ
เออ
แม่นครับผม
โอ้
เอาแม่ครับผม
อืมเอามามักว่าซั่นพี่น้อง
เออ
โอ้
โอ
หมอ้ลำเก่าเด้อนางเอกหมอลำเก่าคุณเด้อเพิ่นว่า
ยเออ อืม
เนาะเอาสำหรับแม่ยักษ์เนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
อ่าทีมงานบ่ได้พยายามเพิ่นโดนแล้ว มีแต่พ่อไว้เพิ่นไป อ่า
ครับ
หกสองหกว่าเต
หกสองหกตัวเดียวตัวที่เน้น
อ่าครับก็เอาพี่น้องเนาะสำหรับตัวเลขแนวทางไม่หยัดครับ
ๆครับผมตัวที่เน้นๆคือหกสองหกนอกนั้นตัวกันนะครับด้วยพี่กับผมศูนย์สองหกหกนะครับสองหกสองนะครับเนาะอืมเอาเอาไว้วัดนั่นแหละครับพี่ครับผมอ่าสุขมานำด้วยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีครับผม
ครับจอครับ